มันเป็นอันนั้นเป็นวิดีโอ
นี่ค่ะทุกคน
อันนี้ก็สวย
นี่รอบๆนะคะ รอบๆคำชะโนด เราก็จะเดินชม สำหรับท่านใดที่ไม่ได้มาเที่ยวคำชะโนดก็
ไม่รู้ป๋าจะหันไปทางไหนดี
กรุณาชมคลิปแม่คำตันให้จบแล้วจะได้ของดีนะคะทุกคน นี่นะคะ ดูตรงนี้ก็มีที่วัดระดับน้ำด้วยนะคะ ดูต้นมะเดื่อใหญ่นะคะ ทุกคนนี่ ดกมากนะคะ ว้าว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  กินได้ไหมเนี่ย อยากกินจังเลย กินได้ กินได้
กินได้ต้นแก่ไหมป๋า
นี่ไง กินได้ โอ้ย ถ้ามีปลาร้าบองนี่ สุดยอดเลย สุดยอดเลยนะคะ นี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวต่างชาติก็มาเที่ยวนะคะ ทุกคน อยากกินจังเลย มะเดื่อใหญ่ค่ะ ทุกคน ตอนนี้ก็เป็นช่วงบ่ายพอดีนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงบ่าย ตรงนี้ร่มรื่นมากคน ปลาก็มีนะคะ ข้างล่าง ข้างล่างมีปลาด้วยนะคะ ชมกันให้รอบๆเกาะคำชะโนดเลยคน ตรงนั้นก็เขารื้อออกนะคะ ก็จะเป็น พื้นที่ที่กว้างเหมือนกันนะคะ ทุกคน รอบๆคำชะโนดก็เป็นพื้นที่ที่กว้างใหญ่เหมือนกัน คนดู ดูบรรยากาศนะคะ ท่านพี่ก็จะเดินไปก่อนเลยนะคะ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ถึงตรงไหนสวยๆเราก็จะหยุดถ่ายภาพ ตรงนี้สวย ตรงนี้สวยมากจ้ะทุกคน ดู ดูดูดู พระอาทิตย์ทรงกลด เห็นไหม เห็นไหมทุกคน ธรรมดาก็จะมีกระรอกนะคะ แต่วันนี้ไม่เห็นยังไม่เห็นกระรอกสักตัวเลย เหมือนเข้ามาอีกมิติหนึ่งนะคะ ก็มีต้นชะโนดขนาดสูง แบบสูงมากเลย โอเคค่ะเพื่อนๆ พาทุกคนมาชม วังคำชะโนด เดี๋ยว EP หน้าเจอกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปก่อนนะคะ